สีแบบนี้อาจจะดูน่ากลัวนะ นี่คือเห็ดหลินจืออบแห้ง พอส่วนด่างๆนี่ป้าใช้ฝอยขัดหม้อขัด เพราะว่ามันจะมีสปอร์แล้วก็มีฝุ่นจับอยู่บนดอกเห็ด เนื่องจากว่าหลินจือเป็นเห็ดที่เกิดอยู่ตามตอตามขอน บางดอกนี่จะอยู่ตอคือต้นไม้มันจะมีราก เมื่อต้นไม้โค่นมันก็จะเหลือตอ ส่วนที่ทอดยาวไปมันก็เป็นขอนค่ะ เห็ดหลินจือที่ไปเกิดอยู่ตรงโคนตอหรือว่าตรงส่วนที่เป็นรากไม้อะเขาก็จะอยู่ติดดิน มันก็จะทำให้มีเศษดินเลอะอยู่บนดอกเห็ด แล้วสปอร์ของหลินจือก็มีสีออกน้ำตาล สปอร์ของเห็ดหลินจือจะอยู่ที่ดอกเห็ดนะคะ ถ้าหากมองเห็นขนแมว ป้าต้องขอโทษจริงๆ น้องๆตาดีอาจจะมองเห็นขนแมว ป้าต้องขอโทษนะคะ เห็ดหลินจือสรรพคุณของหลินจือคือยิ่งลูบก็ยิ่งเกิดเงา แต่อันนี้คืออบแล้ว ไม่ใช่เห็ดสด เพราะฉะนั้นลูบก็ไม่เกิดเงา เห็ดหลินจือเก็บมาถ้าไม่รีบตาก คือเอาวางไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเท ถ้าไม่รีบตากหรือไม่รีบอบ ดอกเห็ดจะคล้ายกับคายน้ำออกมาเปียก แล้วจากนั้นวันที่2หลังจากเก็บมาได้2วัน ถ้ายังไม่ผึ่งไว้ในที่ที่แห้งจริงๆ มันจะเป็นราอยู่ที่ใต้ดอกแล้วก็อยู่หลังดอก คือเป็นราทั่วไปหมดเลย ซึ่งป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็ดหลินจือถ้ามีราแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดอันตรายไหม อันนี้ป้าไม่รู้จริงๆ แต่ป้าคิดว่าน่าจะมีอันตรายนะคะ แม้เราจะล้างออกไปแล้ว แต่อันนี้ป้าก็ไม่รู้นะ ที่ป้าต้องรีบนำเห็ดหลินจือไปอบ เพราะว่าป้าเก็บหลินจือมามีแต่ดอกสวยๆ สวยมากๆ ป้าก็ผึ่งให้แห้งค่ะ ผึ่งอยู่ในห้องนี่แหละ จนแห้ง แห้งแล้วน้ำหนักจะเบา จากนั้นก็เก็บใส่ถุง มัดปากถุงให้เรียบร้อยเลย มัดปากถุงให้ดีเลย อยู่มาไม่นาน มันจะมีตัวแมลงมากัดกินย่อยเห็ดหลินจือดอกใหญ่ๆ เป็นแป้งเลย กลายเป็นแป้งเหมือนรำอ่อนเลยค่ะ ป้าก็เลยคิดหาวิธี ก็ลองอบ จึงได้รู้ว่าอบแล้วมันจะทำให้เก็บได้นาน แต่การอบทั้งดอกแบบนี้ มันจะทำให้มันแข็งค่ะ <laughs> เวลาจะไปใช้นี่ ต้องใช้มีดที่คมจริงๆ คือต้องใช้บังตอเลยแหละ สับ ตอนสับนั้นต้องระวังเขียงแตกด้วย แต่ป้าต้องอบเป็นดอกแบบนี้ เพราะว่าป้าไม่มีเวลาหั่นเป็นชิ้นๆ ที่อบเป็นชิ้นๆ ก็มีนะ แต่ป้าเอาไปเก็บไว้ไหนป้าจำไม่ได้แล้ว อบเป็นชิ้นๆ นั้น มันจะสะดวกในการเอามาต้มชาดื่ม ถึงอบแล้วก็ยังมีรสขม ป้าก็เลยมาบอกวิธีเก็บเห็ดหลินจือ ไม่ให้มีระ เอ้ย ไม่ให้ตัวมอดตัวแมลงมากัดกิน ก็คืออบ ส่วนดอกนี้ป้าลืมอบ ดอกนี้ลืมอบค่ะ ป้าตากไว้บนกิ่งกระถินนะเนี่ย ตากไว้ที่กิ่งกระถิน ตอนนี้น้ำหนักเบาแห้งแล้ว แต่ก็งุ้มลงแบบนี้ค่ะ ดูขา ขาเป็นเงาวับเลย เห็ดหลินจือจะต้องมีขานะคะ ถึงแม้บางดอกเราจะมองไม่เห็นขาหลินจือ แต่มันจะมองเห็นส่วนเนี้ย นี่ อันนี้คือใต้ดอกเห็ดเนี่ย ถ้าหากดอกที่ขาสั้นๆ เราก็จะสามารถมองเห็นส่วนที่เป็นขาเห็ดตรงนี้ เห็ดหลินจือจะต้องมีขา ส่วนเห็ดที่เกิดอยู่ตามขอน ไม่มีขาค่ะ เกิดอยู่ตามขอนเลย ถึงแม้เราจะดึงออกมาก็จะมองไม่เห็นขาแบบนี้ คือมันจะเป็นส่วนนี้ติดขอน ดึงออกมามันก็จะหลุด นั้นไม่ใช่เห็ดหลินจือนะคะ นี่ดอกนี้ป้าจะต้องเก็บใส่ถุงไว้ต่างหาก ดูสิว่ามันจะมีแมลงไหม โอ้โห ป้าตกใจ เป็นเสียงแตรของรถดับเพลิงค่ะ เสียงแตรดังมาก ขอบคุณนะคะที่มาฟังป้าพูดเรื่องเห็ดหลินจือ ดอกนี้ 1 ปีแล้วนะ 1 ปีแล้ว แล้วป้าจะให้ดูนี่ มันจะเป็นรูเล็กๆ ซึ่งป้าว่าที่เป็นรูเล็กๆ เนี่ย มันน่าจะเป็นรูของแมลงที่ชอนไชอยู่ในดอกเห็ดนี้ ก่อนที่ป้าจะเอาไปเข้าเตาอบค่ะ ดอกนี้ป้าใส่ถาดเข้าเตาอบ ส่วนที่เก็บมาใหม่ ป้าใส่ในไมโครเวฟ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน ป้าไม่อยากเปิดเตาอบ เพราะมันจะทำให้ร้อนมากๆ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่มาฟังป้าพูดเรื่องเห็ดหลินจือ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ